情人眼里出西施 ในสายตาของคนรัก เธอก็เปรียบเป็นไซซี ไซซีเป็นหนึ่งในสี่หญิงงามที่สุดในสมัยโบราณ ได้รับฉายาว่า มัจฉาจมวารี หมายถึง ความงามที่ทำให้แม้แต่ฝูงปลาก็ต้องจมสู่ใต้น้ำ ไซซีจึงเป็นคำเปรียบเปรยกับหญิงสาวที่มีความงามเป็นเลิศ ใช้กันเรื่อยมา ในภาษาจีนมีสุภาษิตหนึ่งว่า 情人眼里出西施 หมายถึงในสายตาของคนรัก เธอก็เปรียบเป็นไซซี สุภาษิตนี้เป็นสุภาษิตของราชวงศ์ซ่งที่ต้องการจะสื่อว่า ความงามขึ้นอยู่กับสายตาของผู้มอง หากรักใครคนหนึ่งแล้ว และตกลงจะเป็นคนรักกัน ก็หมายความว่าคนคนนั้นเป็นคนสำคัญของเรา แม้ความจริงแล้วจะมีหญิงอื่นที่มีรูปลักษณ์ภายนอกสวยกว่าแฟนของเรา แต่ในสายตาของเรานั้น คนรักของเราก็คือดีที่สุด ไม่ใช่เพราะความรักทำให้เราตาบอด แต่ความรักทำให้เรามองเพียงเธอแค่คนเดียวเท่านั้น